ข้อวัดที่ทำยากนะยากมากเลยฮะ ให้กินนอนสวดมนต์นะฮะ อย่าเล่นโทรศัพท์นะฮะ อย่าคุยกันนะฮะ คุยแต่ละครั้งไม่เกิน3 คำ คุยแต่ละคนเนี่ย ทำได้ไหมตัวว่า โอ้โคตรทำยากเลย ถ้าทำได้นะ5 ปีนะฮะ 4-5 ปีนี่ปอตรีเนี่ยนะฮะ คิดว่าต้องได้อะไรจาก พุทธมนต์ที่ท่านสวดเนี่ย เพราะหลวงพ่อท่านบอกพุทธมนต์ที่ข้าให้สวดเนี่ย มันมีพลังงานตั้งแต่องค์ปฐม มาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า มีพลังงานเพิ่มขึ้น ทุกลมหายใจเข้าออก ตราบใดที่ยังมีผู้ที่ปรารถนาเป็นหนอวัฏภูมิ เป็นปัจเจกภูมิอะไรพวกนี้ เพราะมันเป็นจักรพรรดิ จักรพรรดิคือไม่ใช่พุทธะ แต่ก็จะเป็นพุทธะ <laughs> จักรพรรดิไม่ใช่พุทธะนะจ๊ะ แต่ก็จะเป็นอยู่ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันมีสองทางให้เลือกคือจักรพรรดิกับ พุทธะ พระพุทธเจ้าท่านอธิษฐานเป็นพุทธะ ถึงเวลาก็ต้อง ตัดจักรพรรดิออกไป ไปเป็นพุทธะ คือจะต้องบวชละ โดยอาการที่เห็น เทวทูตเทวทูตมันเป็นภาษาบาลี <laughs> เกิดมาไม่เคยเห็นว่าเถอะ บิดาอยากให้เป็นจักรพรรดิเลยไม่ให้เห็น ไม่เห็นคนเกิดแก่เจ็บตายนักบวชไม่เห็น ทีนี้วันนั้น ออกไป อะไรประพาส เขาเรียกประพาส ภาษาอะไร ภาษาคนในวังนะ ราชาศัพท์ ราชาก็คือ ผู้ที่เป็นใหญ่ ศัพท์ก็คือคำพูดใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ พอเห็นปั๊บ ปัจจุบันเนี่ย มันก็ดึงอดีต พอดึงอดีตสายใยอดีตมันก็ขึ้นมา พอขึ้นมาก็ อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว จะต้องบวช ยอมมาทำเมืองนะ ทำไมเราต้องกินนอนสวดมนต์ เพราะเราต้องการให้ท่านดึงอดีต ท่านห่างจากความรู้สึกทางโลก ท่านอยู่ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะ สิ่งที่ท่านเคยอธิษฐานไว้ ถ้าไม่ปรากฏ ถ้าไม่มีความรู้สึกเลยนะแสดงว่า ท่านมาผิดทาง